ครับก็ขอสวัสดีอีกรอบครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ อยู่กับผมช่องศุภชัยครับผม วันนี้เราอยู่ที่ ศูนย์เมโทรแคสนะครับ สระบุรีนะครับนี่ นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับข้างทางนะครับนี่ รถก็จะเยอะหน่อยครับ เนาะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชม เมโทรแคสนะครับนี่ นี่ครับเจ้านี้เลย รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ สามสองศูนย์ครับคันนี้เนาะ นี่ พาชมครับนี่ ว่าเป็นยังไงครับนี่ อืม เราเลย โรลเลอร์ แปดลูกนะครับ นะครับช่วงล่างเนาะ นะครับ รุ่นใหม่ครับใหม่ล่าสุดครับตัวนี้ เครื่องเครื่อง หกสูบนะครับนี่ นะครับ สภาพ นะครับรูปทรงเนาะ คันนี้ก็จะอยู่ในราคาที่ ในราคา เงินสดนะครับจะอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น เก้าพัน สี่ร้อยสามสิบเก้าบาทครับ ครับในราคาสี่ล้านห้า แต่ถ้าจะเป็นเงินสดก็จะอยู่ที่ราคา สี่ล้านเก้านะครับ สี่ล้านเก้านะ ถ้าดาวนะเงินดาวนะจะอยู่ที่ราคารวมแล้วครับเบ็ดเสร็จครับ สี่ล้านเก้า เนาะ นี่ครับ รูปทรงเนาะ นี่ครับสติกเกอร์ก็สติกเกอร์ใหม่นะครับนี่ นี่ครับนี่ จะใช้เงินดาวนะครับถ้าถ้าอย่างเงินดาว ก็ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ มันก็จะ ยังไงครับ เออมันจะอยู่ที่สี่ล้านเก้านะเงินสดนะ แต่ถ้า สี่ปีครับส่งสี่ปีเนาะ ส่งสี่ปี ส่งสี่ปี ไอ้ที่ว่าสี่ล้านห้านี่ยังไม่ได้คิด มูลค่าภาษีนะครับแต่ถ้าคิดมูลค่าภาษีไปแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่สี่ล้านเก้านะครับ แต่ ราคาจริงๆก็คือสี่ล้านเก้าครับ ใช้เงินดาวอยู่ที่ห้าแสนบาทนะครับ ส่ง สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบแปดงวดครับ สี่ สี่สิบแปดเดือนครับ ตกเดือนละเก้า เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทนะครับ นี่เนาะ ราคานี้ครับ ราคาคร่าวๆนี่เนาะ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบนอกก่อนครับ ก็ จะรูปทรงจะไม่เหมือนไม่เหมือนนะครับ นี่ก็จะเป็นทางบันไดเดินขึ้นครับ ถังน้ำมันก็จะ ตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกนะครับ นี่ครับ ถังน้ำมันครับตัวนี้ เนาะ มันจะเป็นพลาสติกนะครับ เพราะว่านี่ครับดำๆนี่จะเป็นพลาสติกนะครับ นี่ รูปทรง ดูดูดูแล้วเหมือนเล็กๆนะครับ นี่ไม่ใหญ่มากนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ เครื่องหกสูบนะครับตัวนี้ ตัวนี้เครื่องหกสูบครับ เดี๋ยวจะพาชมภายในนะ เขาบอกว่าเปิดได้นะพี่เขาบอกว่าเปิดได้นี่ครับรูปทรงภายในประตู อืม สวยครับสวย สี่ล้านเก้านะครับคันนี้โอ้โห นี่ครับ อืม ใหม่ๆเลยครับนี่ ยาง แต่แต่ ผมจะไม่ไม่ไม่ไอสัมผัสเครื่องเขานะครับ นี่นะรูปทรงเนาะ นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้ บุ้งกี่ก็ จะขนาด หนึ่งจุด หนึ่งเก้า นะครับ หน้าจอก็จะใหญ่หน่อยนะ นี่ครับ เขาจะมีของแถมตามอะไรตามไอ้นั่นของเขาอีกรอบนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกสติกเกอร์พวกอะไรครับ ภายในเนาะ นี่ก็จะเป็นพวก ยู เอส บี ที่ชาร์จแบตอะไรนะครับ
ด้านในได้บอกเขาไหม
อะไรนะ
ต้องบอกเขาได้บอกเขาไหม
อะไรนะ
ดูด้านในอ่ะ
เขาเขาบอกให้ถ่ายลงคลิปเลยครับ อ่า
คนคนนั้นนะคนตั้มเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ เขาบอกให้รีวิวเลยครับ
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าถ้าอะไรไปปุ๊บจะคน
อ่าครับผม เขาบอกให้รีวิวครับ นี่ครับก็จะเป็นช่องแอร์นะ ช่องแอร์ครับ นี่นะ จะเป็นพวกฟิวตรงนี้ครับ นี่ อ่าอ่า มันก็จะเป็นช่องเก็บของนะ ช่องนี้ ก็ สมราคาอยู่นะ ผมว่า ผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเก่งอะไรรีวิวเนาะ นี่ครับ ก็ ช่องแอร์ช่องแอร์นี่ก็เป็น แคสครับนี่ โอ้ ห้องโดยสารก็กว้างอยู่แล้วครับพวกแคทนี่เนาะ นี่ครับ หนึ่งจุดเก้านะ หนึ่งกี่ นี่ก็จะเป็นพวกนี้ครับ เอกสารรถครับนี่ รูปทรงก็ สวยอยู่นะครับ มีความแตกต่างครับรุ่นใหม่รุ่นเก่าครับ แต่รุ่นใหม่นี่ถังน้ำมันครับจะเป็น จะเป็นจะเป็นจะเป็นถังพลาสติกครับ นี่นะ ถังพลาสติก ครับถังพลาสติก ผมจะดูปั๊ม สติกเกอร์ก็จะเป็นสติกเกอร์ลายใหม่นะ เป็นถังน้ำมันพลาสติกครับ เป็นพลาสติกนะครับ ก็รูปทรงก็ ดูข้างหลังก็จะใหญ่ๆหน่อยนะ นี่ครับ ก็จะมีกล้องข้างหลังด้วยนะครับ รุ่นใหม่นี่ครับกล้อง ตรงนี้เลยครับนี่ นะครับ เห็นไหม นี่ก็จะเป็นกล้องนะครับนี่นี่ตรงนี้ เนาะ นี่ครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้ครับ สามสองศูนย์นะครับ ตัวใหม่ครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีตัวชั่งกิโล ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวชั่งกิโลหรือเปล่าครับ นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆกล่องดำๆนะครับ เห็นไหม ผมจะซูมให้ดูนะ นี่นี่นี่กล่องนี้ ตัวชั่งน้ำหนักหรือเปล่าครับนี่ ตัววัดน้ำหนักหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็ยังไม่ได้ ถามพี่เขา ว่าน่าจะเป็นตัวชั่งน้ำหนักนะครับนี่ ใช่แล้วนะนี่นี่ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนี่นี่นี่ ตัวนี้นะนี่นี่ นี่นี่นี่ตัวนี้ เห็นไหมครับ นี่จะเดินเข้ามาในกล่องนี้ นี่ครับ เอ้มันมีน่าจะมีตัวชั่งน้ำหนักด้วยนะผมว่า ว่าตัก กี่ตันกี่ตันเนาะ หรือว่า พี่ๆท่านใด มีมีมีความรู้ หรือว่ารู้นะครับรู้รู้ว่า รุ่นนี้มีตัวชั่งน้ำหนักตัวอะไรก็ แนะนำหน่อยครับอันนี้คือผมมา อัปเดตราคาให้ชมให้ฟังครับ ให้ชมครับว่า รถรุ่นนี้รุ่นนี้ราคาเท่านี้ครับนี่ อันนี้นะ ก็ราคาเท่านี้ครับ ก็ไฟ ส่องจะเป็น ระบบไฟนะจะเป็น แอล อี ดี ครับ นี่ครับหนึ่งหลอด สองสาม สี่ ห้าห้าหลอดครับทั้งหมด หลอดไฟห้าหลอดนะ เป็นระบบ ไฟ แอล อี ดี ทั้งนั้นเลยครับ รุ่นใหม่นะรุ่นใหม่ แคท สามสองศูนย์ รุ่นใหม่ครับ ผมว่าน่าจะเป็น ตัวชั่งกิโลนะครับตัวนั้น น่าจะใช่ครับผมว่า ชั่งน้ำหนักตัวชั่งน้ำหนักครับ กิโลวัตต์เนาะ ผมก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปครับ เอาเป็นว่า ให้ชมคร่าวๆครับ นี่ครับรูปทรง รูปทรงก็จะประมาณนี้ครับนี่ ดูเหมือนท้วมๆยังไงไม่รู้เนาะเพื่อนๆ นะ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ